ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณน้องๆ เอฟ ซี นะครับที่มาอบรมอยู่ที่ร้อยมลวสี่นะครับไม่รู้ว่าโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้มาร่วมงานกันหลายๆงานนะครับน้องมีความขยันอดทนแล้วก็มีวินัยดีมากนะครับถึงมาจากหลายหน่วยมารวมกันก็มีความรักใคร่สามัคคีกัน
กินแซลมอนช็อตกันนะครับ
บังเอิญได้มาเจอผมบีบ้านะครับน้องก็ไม่อยากจะเชื่อว่าผมอยู่หน่วยข้างๆนี้นะครับก็เลยได้มาเจอกันน้องๆบอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมนะครับชอบดูผมเวลาทำคลิปกินนะฮะบางคนก็บอกว่าคลั่งไคล้มากนะครับ <laughs> ผมนี่แอบดีใจ ยิ้มไม่หุบเลยครับเวลาได้ร่วมงานกันแต่ละทีน้องก็จะชอบมาแซววันนี้กินอะไรครับจา วันนี้มีอะไรกินครับผมหิวด้วยครับเดี๋ยวผมขอไปกินบ้างครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยครับ มีคนแซวมาเยอะเลยนะฮะผมก็แอบยิ้มแอบดีใจนะครับที่น้องๆชอบผมนะครับบางคนก็บอกว่าดูผมทุกคลิปเลยนะครับกดหัวใจกดไลค์ทุกคลิปเลยแม่ไอเรานี่ ปลาบปลื้มมากเลยนะฮะไม่คิดว่าจะมีคนชอบเราถึงขนาดนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่น้องๆมาอบรมอยู่ที่นี่พรุ่งนี้ก็จะกลับหน่วยของตัวเองแล้วนะครับบังเอิญนะครับวันนี้ผมขับรถผ่านมาที่นี่พอดีนะครับน้องๆก็กวักมือเรียกใหญ่เลยนะครับบอกว่า จ้าจ้าพรุ่งนี้ผมจะกลับแล้วผมขอถ่ายรูปด้วยหน่อยครับบอกกันนะไอเราก็โอเคจัดให้น้องๆเลยครับตอนแรกก็คิดว่ามาขอถ่ายรูปไม่กี่คนนะครับพอมาจริงๆโอ้โห เกือบทั้งหมดเลยนะครับโอ้ผมนี่ปลาบปลื้มมากนะครับก็ ยิ้มแบบไม่หุบเลยนะฮะแบบว่าโอ้โหไม่นึกว่าจะมีคนชอบเราเยอะขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ชอบกันรักกันนะฮะน้องๆรู้ไหมว่าวันนี้มันเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมได้ทำคลิปดีๆรังสรรค์คลิปดีๆมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับและผมจะตั้งใจทำคลิปสนุกๆเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับบางครั้งการคอมเมนต์การกดหัวใจกดไลค์มันคือกำลังใจและแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผมนะครับส่วนมากผมจะตอบและอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเพราะผมถือว่า เอฟ ซี นั้นมีความสำคัญที่ทำให้ผมมีวันนี้มีคนรู้จักก็เพราะ เอฟ ซี นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณทุกๆคนขอบคุณน้องๆที่มาฝึกอบรมในวันนี้นะครับไปเจอกันที่ไหนนะครับก็สามารถทักทายกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะฮะ
เอฟ ซี ครับ
ซอยจุกับผักสดๆหลังบ้านกันครับ ครับ เอฟ ซี ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ